เป็นตอนที่เกมไวจัดเปิดมาแบบผมยังงงแบบฮะอะไรวะพวกเองเล่นกันเร็วขนาดนี้จะรีบตัดบทไปแข่งคู่อื่นกันหรือไงเนี่ยมันเร็วแบบนั้นจริงๆนะเว้ยเพื่อนๆก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวเต็มบลูล็อคในตอนที่สามร้อยสามสิบซึ่งเป็นตอนที่แบบเนื้อหามันไปไวมากจริงครับตอนแรกคิดว่าตัวหลุดสปอยเนี่ยอาจจะหลุดแบบเวอร์เกินไปหรือเปล่าอะแต่พอเห็นตัวเต็มแล้วเฮ้ยมันไม่ได้เวอร์ว่ะถ้าถามว่ามีเนื้อหาแตกต่างจากตัวหลุดสปอยไหมก็มีความแตกต่างอยู่นิดนึงครับแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการลงรายละเอียด detail เนื้อหาต่างๆในส่วนที่ตัว text spoil มันข้ามไปซะมากกว่าครับเอาเป็นว่าก่อนไปรับชมคลิปกันครับก็อย่างเช่นเคยฮะในคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยครับผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่า NF Streaming แพลตฟอร์มความบันเทิงที่รวมคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบไว้ให้คุณเลือกชมได้ตามใจเริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบเก้า บาทก็สนุกได้ทั้งหนังเพลงและรายการต่างๆใช้งานง่ายลื่นไหลทุกอุปกรณ์คุณจะสนุกได้ทุกที่ทุกเวลาครบจบในที่เดียวลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของคุณกับ NF Streaming สิครับเปิดฉากมานะครับก็จะเป็นเสียงของผู้บรรยายครับว่าตอนนี้การแข่งขันรอบที่สามของกรุ๊ป A ในศึกฟุตบอลโลกรุ่น Under ยี่สิบ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับซึ่งจะเป็นการแข่งขันระหว่างญี่ปุ่นปะทะฝรั่งเศสสำหรับเพื่อนๆที่งงว่าทำไมมันเป็นการแข่งขันรอบที่สามเพราะจริงๆในการแข่งขันรอบที่สองเนี่ยเนื้อหามันตัดไวนิดนึงครับรอบแรกเนี่ยก็จะเป็นตัว Blue Lock Japan ปะทะไนจีเรียนะครับส่วนรอบที่สองจะเป็นฝรั่งเศสปะทะอังกฤษแล้วก็แมตช์ที่สามเป็นแมตช์ปัจจุบันที่เรากำลังดูกันอยู่นี้ก็คือฝรั่งเศสปะทะ Blue Lock Japan นะครับโดยหลังจากที่ผู้บรรยายได้เกริ่นแล้วเนี่ยก็จะมีตัวแผนภาพของแผนการเล่นแต่ละฝั่งครับโดยทางฝั่งของ Blue Lock Japan นะครับก็จะเล่นเป็น สาม ห้า สอง ก็คือกองหลังสามกองกลางห้าแล้วก็กองหน้าสองครับซึ่งก็จะเป็นแผนเดิมที่ทาง Blue Lock Japan เนี่ยเคยใช้ต่อสู้กับไนจีเรียนะครับกองหน้าสองคนเป็นลิงกับอิซางิครับส่วนทางฝั่งของฝรั่งเศสนะครับก็จะเล่นเป็นกองหลังสี่กองกลางห้าและกองหน้าหนึ่งกองหน้าเนี่ยเป็นคนเดียวเลยคือโลกิส่วนฮิวโก้ที่นับว่าเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดยอดเยี่ยมอีกคนที่อยู่ทีมฝรั่งเศสเนี่ยเล่นเป็นกองกลางนะครับน้องชาวเองก็กองกลางเหมือนกันครับก่อนภาพนะครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งผู้บรรยายครับเริ่มพูดคุยกันต่อครับเขาถามว่าคุณเนี่ยมีความเห็นยังไงกับทีมฝรั่งเศสรุ่น Under ยี่สิบ บ้างคุณคิดว่ามันเป็นทีมแบบไหนทางฝั่งของนัตสึกินะครับก็เลยบอกไปว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่มีโอกาสชนะสูงมากๆเพราะว่าทีมที่ได้แชมป์โลกล่าสุดไปเนี่ยก็เป็นทีมชาติฝรั่งเศสครับซึ่งอันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเขาน่าจะหมายถึงทีมของรุ่นใหญ่ครับก่อนที่ตัวนัตสึกิเนี่ยจะบอกครับว่าทีมในรุ่น Under ยี่สิบ ที่ถูกนำโดยโรกินั้นก็เรียกว่าเป็นยุคทองที่สุดของฝรั่งเศสแล้วเรียกว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยสามารถสร้างความมั่นใจให้กับอนาคตที่สดใสของทีมชาติฝรั่งเศสได้เป็นอีกสิบปีเลยครับพอได้ยินแบบนั้นทางฝั่งของกองเชียร์ฝรั่งเศสเนี่ยก็ส่งเสียงโห่ร้องดังกึกก้องครับตัวเทเรอาสะที่เป็นคนถามนัตสึกินั้นก็ได้บอกว่า ผมก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับกับสิ่งที่คุณนัสกิบอก แต่อย่าลืมนะครับว่าทีมที่มาท้าทายความแข็งแกร่งนี้ของฝรั่งเศส ก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่คือ Blue Lock Japan สมาชิกของ Blue Lock ที่สร้างความฮือฮามาแล้ว และพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะไนจีเรียไปได้อย่างขาดลอยด้วย สี่ ประตูต่อศูนย์ในการแข่งขันรอบแรก แถมทาง Blue Lock Japan เองยังมีอิซางิโยอิจิดาวรุ่งมาแรง ตัวหลักคนสำคัญอีก ตอนนี้ทีมฟุตบอลที่รับความสนใจมากที่สุดเนี่ยผมคิดว่าก็คงไม่พ้น Blue Lock Japan แน่ๆครับ เพราะรูปแบบการเล่นด้วย Egoist System ของพวกเขาก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจในวงการฟุตบอลเหมือนกันนะครับคุณนัสกิโอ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 นั่นมาแล้วไงครับผมทาง Blue Lock Japan ได้ออกมาจากทางฝั่งของเขาไปที่เรียบร้อย ดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาจะสวมชุดยูนิฟอร์มแบบใหม่ที่เป็นสีขาวเอี่ยมอ่องแหมเรียกว่าเป็นสีนำโชคนำชัยที่ไว้เอาปะทะกับตัวเต็งอันดับหนึ่งอย่างทีมฝรั่งเศสหรือเปล่าครับเนี่ยคุณนัสกิก่อนที่ทางฝั่งของโลกินะครับจะหันไปมองอิซางิแล้วบอกว่าเจอกันอีกแล้วนะไอ Egoist ทางฝั่งของอิซางิก็เลยบอกว่าสวัสดีเจ้าตัวน้อยตอนที่ทางด้านของน้องชาวนะครับจะมองไปรอบๆและถามกับบาจิระว่าเอ้าคุณบาจิระแล้ววันนี้เนี่ยชิโดจังไม่มาเล่นด้วยอย่างนั้นเหรอครับทางฝั่งของบาจิระก็บอกอ๋อเจ้านั่นน่ะอยู่ในรายชื่อตัวสำรองน่ะพอได้ยินแบบนั้นจากตอนแรกชาวมาดูเป็นคนเรียบร้อยเนี่ยมันก็ทำท่าทีแบบขี้เล่นนะครับแบบแลบลิ้นปิ้นตาใส่แบบอย่างนั้นเหรอดูเหมือนว่าวันนี้เนี่ยพวกเราน่าจะชนะพวกนายแล้วล่ะและชนะแบบราบคาบเลยด้วยทางฝั่งของบาจิระแบบแหมทำได้ก็ลองดูสิที่ทางด้านของลินนะครับเจ้ามือจับไหล่ตัวเองและเดินผ่านทั้งสองคนไปแล้วพร้อมพูดว่าเหม็นขี้ฟันไอ้พวกแมงโม้จริงๆเลยไปลงสนามกันได้แล้วขอให้โชคดีก็แล้วกันนะไอ้จมูกหักเอ้ยทางฝั่งของน้องชาวเนี่ยก็เลยโต้กลับไปว่าเช่นกันนะไอ้เจ้าสัตว์ร้ายก่อนภาพนะครับจะตัดกลับมาที่นักกีฬาทั้งสองทีมเนี่ยได้ไปประจำที่ทางฝั่งของตัวเองครับซึ่งคนที่เป็นฝั่งเริ่มเขี่ยบอลก่อนเนี่ยจะเป็นทางทีมชาติฝรั่งเศสครับในตอนนั้นตัวอิซึงิก็ได้บอกว่าแมตช์นี้เนี่ยใครจะชนะก็ไม่สำคัญเพราะทั้งสองทีมที่ได้มาเจอกันนั้นเป็นทีมที่ชนะมาก่อนหน้านี้แล้วครับพวกเขาเนี่ยใกล้รอบชิงชนะเลิศมากที่สุดแต่ถึงงั้นผมว่าในอนาคตเดี๋ยวมีตัวแปรอยู่แล้วนะซึ่งหลังจากที่อิซึงิคิดเสร็จนะครับกรรมการเนี่ยก็เป่าสัญญาณให้เริ่มการแข่งขันได้แล้วผู้บรรยายเนี่ยก็เริ่มบรรยายเลยครับว่าการแข่งขันระหว่างทั้งสองทีมที่หลายคนนั้นตั้งตารอคอยรอบแบ่งกลุ่มกรุ๊ป A แมตช์ที่สามระหว่าง Blue Lock Japan ปะทะฝรั่งเศสได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว Kick Off ว่าแล้วทางฝั่งของโลกินะครับก็เริ่มทำการส่งบอลให้กับฮิวโก้ฮิวโก้เนี่ยได้บอกกับทุกคนว่าพร้อมกันแล้วใช่ไหมสิ้นสุดคำพูดของฮิวโก้นะครับกองหน้าและกองกลางของฝรั่งเศสก็ได้พุ่งตรงไปยังเขตแดนของ Blue Lock ทันทีครับพอเห็นแบบนั้นพวก Blue Lock เองก็ตกใจเป็นอย่างมากไม่ว่าเป็นอิซางิบาจิระหรือแม้กระทั่งคาราสุทุกคนนั้นได้สงสัยครับว่าเจ้าพวกนี้มันมาแบบไหนกันแน่ทำไมจู่ๆมันบุกเข้ามาในแดนเราเลยอย่างนั้นเหรอทางฝั่งของรินและก็อิซางินะครับพยายามวิ่งเข้าไปสกัดฮิวโก้ที่ครองบอลอยู่ครับแต่ว่าตัวรินเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้หรือแม้กระทั่งตัวอิซางิเองก็ยังพ่ายแพ้กับการดวลบอลในครั้งนี้ครับพอเห็นแบบนั้นทางฝั่งของอิซางิก็ได้ตะโกนบอกทุกคนครับประมาณว่าบัดซบเอ้ยอย่าให้เจ้านั่นผ่านไปได้นะทางฝั่งของฮิโรกิบอกว่าได้เดี๋ยวจะพยายามทำให้แต่ถึงงั้นตัวฮิโรริเนี่ยก็มองสถานการณ์ออกนะครับคือตอนนี้ทางฝั่งของฝรั่งเศสอ่ะมันโผล่เข้ามาเยอะมากๆคือถ้าจะวิ่งเข้าไปสกัดกันอ่ะก็ดูเหมือนจะไหวแหละแต่ว่ามันก็มีหลายจุดที่ดูเหมือนจะเปิดช่องโหว่มากจนเกินไป เพราะงั้นการสกัดเนี่ยมันอาจจะไม่ทำได้ดีขนาดนั้นครับซึ่งในตอนนั้นเองตัวฮิวโก้เนี่ยก็ได้พูดขึ้นว่าปี๊บปี๊บปี๊บเหมือนจะเจอจุดแล้วล่ะนะ คือตอนที่พูดเนี่ยผมพยายามสังเกตดวงตาแล้วนะครับ ดวงตาของฮิวโก้เนี่ยน่าจะเหมือนมี meta vision อยู่เว้ย แต่ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่ confirm หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าถ้ามองจากภาพเล็กๆผมรู้สึกว่ามันคือดวงตาของคนที่ถือครอง meta vision เว้ย เอาว่าฮิวโก้เนี่ยเจอมุมที่จะส่งบอลนะครับ แกเนี่ยก็ทำการเตะส่งบอลแบบเต็มตีนเลย พอเห็นแบบนั้นอิซางิก็แบบเฮ้ยอะไรวะ มึงเตะส่งตรงๆแบบนี้เลยเหรอ คือมันเป็นการเล่นที่แบบดูเถตรงเกินไปอ่ะจนแม้แต่พวกอิซางิเองก็เหมือนยังอ่านไม่ออกครับ ในตอนนั้นครับทางกองหลังทั้งหมดของบูล็อกใช้คำว่าทั้งหมดจริงๆนะ ก็คือไอคุอาริวแล้วก็นิโกะเนี่ยวิ่งเข้ามาประกบโลกิไว้เว้ย โดยไอคุได้บอกว่านี่นายเก่งมากเลยใช่ไหม แต่ดูเหมือนว่าคนอื่นๆเนี่ยน่าจะเป็นเพียงแค่เหยื่อล่อสินะ นายเนี่ยคงเป็นตัวหลักของฝรั่งเศสแหละ ทางฝั่งของนิโกะก็ได้บอกว่าใช่เนี่ยมันดูชัดเจนมากเลยแหละครับ ทางฝั่งของอาริวก็เลยตอบว่าฉันเนี่ยไม่คิดจะให้นายผ่านไปได้หรอกนะ ทางฝั่งของโลกิได้ทำสีหน้าเหมือนยิ้มเยาะก่อนจะพูดออกมาว่า นี่พวกแกแม่งโคตรแย่เลยว่ะ เอาล่ะ มาได้แล้วเจ้าหนู ซึ่งสุดคำพูดของโลกินะครับ ชาวเนี่ยก็วิ่งเข้ามาแทรกไว้ทำให้ตัวไอคุรู้เลยครับว่าเหตุผลที่โลกิใช้ความเร็ว speed ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าโลกิจะเป็นคนมารับบอลเอง แต่พี่แกเนี่ยตั้งใจมาเป็นเหยื่อล่อแทนครับ จากตอนแรกนิโกะคิดว่าทุกคนเนี่ยคือเหยื่อล่อเพราะตัวหลักจะต้องเป็นโลกิใช่ปะแต่จริงๆไม่ใช่ครับโลกิใช้ได้เป็นเหยื่อล่อเพื่อให้เพื่อนคนอื่นๆอีกสี่คนที่วิ่งตามมาเนี่ยสามารถเล่นได้นั่นเองครับแต่กว่าจะอ่านเกมออกก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันเวลาซะแล้วครับแม้ตัวนิโกะจะพยายามวิ่งไปสกัดชาวมากขนาดไหน แต่สุดท้ายแล้วตัวชาวเนี่ยก็เปิด meta vision และเตะเข้าไปอย่างเต็มตีนนะครับตัวอิซางิได้สะบัดกัดฟันกอดครับแล้วบอกว่าการประสานงานแบบนี้มันโคตรน่าเหลือเชื่อเลย มันกำลังก้าวข้ามขีดจำกัดความคิดของฉัน และระบบทั้งหมดของบูล็อกและภาพก็ได้ตัดกลับมาอีกทีที่ลูกฟุตบอลที่ชาวได้เตะไปอย่างเต็มตีนนั้น ได้ตรงเข้าไปตรงอยู่ที่ประตูของบูล็อกเจแปนอย่างจังส่งผลให้ฝรั่งเศสขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนฮิวโก้จะพูดปิดท้ายแบบเบียวๆว่านี่มันคือโชคชะตาแล้วนะ แต่จริงๆผมอยากจะเติมให้นิดนึงนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าประโยคที่ฮิวโก้มันอยากจะสื่อจริงๆเนี่ยมันคือเหมือนแบบที่ธานอสพูดอ่ะมันคือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เพราะเวลาฮิวโก้พูดประโยคนี้เนี่ยมันมักจะสื่อถึงประมาณว่ามันคือสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วตั้งแต่แรกอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้แล้วแต่การตีความของเพื่อนๆเลยนะ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตัวเต็มบูล็อกตอนที่ สามร้อยสามสิบ ครับ เป็นไงฮะ เปิดมาแค่ตอนเดียวยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โดนไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ไวมาก กูว่าตอนหน้าดีไม่ดีโดนประตูที่สองเลยมั้งอ่ะถ้าสมมติตอนหน้าไม่โดน ตอนต่อไปก็โดนผมคิดว่าไม่เกินสองตอนน่าจะโดนประตูที่สองนะ อันนี้จากความรู้สึก และคิดว่ายังไงเนี่ยทางพวกอิซางิก็น่าจะแพ้เพื่อไปพัฒนาตัวเองไว้ไปตบกันในแบบรอบลึกๆอย่างแน่นอนนะ และสำหรับเพื่อนเลยครับคิดเห็นยังไงกับตอนนี้กันบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลย ใครที่กำลังรอ Blue Lock Japan โดนตบอยู่เริ่มรู้สึกสะใจหรือยังครับอยากรู้ความคิดของเพื่อนๆเหมือนกันนะลองบอกผมหน่อยนะเอาเป็นว่าในคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าเจอกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้านี่